หนูอยากให้เด็กผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ ให้ทำความฝันของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็ทำชีวิตให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็อยากจะให้กำลังใจให้ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันค่ะ
หนูอยากจะสนับสนุนนะคะ ให้ผู้หญิงมีสิทธิเท่าเทียมกับผู้ชายในบางเรื่องค่ะ เพราะว่าในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็อาจจะยังให้สิทธิผู้หญิงได้ไม่เท่าผู้ชายค่ะ
การเกิดเป็นผู้หญิงไม่ได้แย่เสมอไป แล้วก็เราเนี่ยอยู่ในสังคมเดียวกัน อยากจะให้ทุกคนให้สิทธิและให้ความเท่าเทียม เพื่อให้ผู้หญิงเนี่ยได้มีสิทธิ์พูด แล้วก็สิทธิ์เลือกมากขึ้นค่ะ
เด็กผู้หญิงทุกคนเนี่ยไม่ได้มีจิตใจที่อ่อนไหวนะคะ แต่ทุกคนเนี่ย มีจิตใจที่เข้มแข็งได้ค่ะ แล้วก็ยังมีพลังที่ สามารถเป็นผู้นำได้ มีจุดยืน แล้วก็มีความคิดและความกล้าหาญค่ะ
อยากให้ผู้หญิงทุกคนจงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองปฏิบัติค่ะ
ผู้หญิงไม่ใช่เพศที่อ่อนแอเสมอไป ผู้หญิงก็สามารถทำได้หลายอย่างอย่างกับผู้ชายเลยค่ะ